สบายดีพี่น้อง หลังจากเฮาขี่รถมาฮอด สถานที่แล้ว อาจจะมาจับผ้า กำลังเอาของลงจากรถ กำลังพาทีมงานเอาของลงจากรถ พาให้พี่น้องมาเบิ่งรอบๆเมรุ
เอาลงในลงเราเอาลงแม่ลงข้างๆแล้วเอา
ของจะเป็นผ้าเป็นดอกไม้ อยู่รถ ตอนนี้กำลังเอาของลงจากรถทีมงานเฮาสบายดีพี่น้อง วันนี้ เฮาสิมาจับผ้าพี่น้องเบิ่ง อันนี้ พญานาคนี่เป็นพญานาคเด้อนี่ เมี่ยมเมี่ยมพญานาคนี่ขั้นตอนแรกมัดฟางก่อนเด้อ มัดฟางก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่งวิธีการจับผ้า มัด ปึ๊บ เขาจะจับสองส่วนเขาจะจับสองส่วนพี่น้อง เสียฟางก็เดินไปละ มัดตู้กลางเลยเด้อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เย่ มันไม่จะมัดยากจังหน่อยอันนี้คือเป็นข้อพญานาคกันก็ผูกอีกทีแล้วก็ได้ มัดคือกันมัดมัดแบบ เขาเคยมัดละหนึ่งสองสาม โอเค หลังหลังจากทำมัดฟางแล้วนี่ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ประดิษฐ์ที่ที่ ที่เฮามามัดใส่ กับตัวพญานาคนี่ขั้นตอนต่อไปก็มีผ้าขาว ไล่ขีดเบิ่งดีๆเด้อให้มันย่นย่นเข้าไปนี่ ย่นย่นเข้าไป ไล่เข้าไป เฮาก็มา พอหลังจากนั้นเฮา ย่นย่นเรียบร้อยแล้วมามามัดเข้ากับฟาง บางบางคนเพิ่นก็สิเอาลวด ใส่ลวดแต่ว่าลวดมันก็ใส่ยากอยู่ เลยใส่ฟางเอา ไล่ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นตรงๆเป็นกีบเองดอก ปึ๊บ ล่างผ้าก็ยกไปข้างหลัง ไล่ไปอีกถ้าว่า พี่น้องต้องเบิ่งดีๆ อย่าลืมฝาก กดติดตามกด แจ้งเตือนกดกระดิ่งให้เด้อ เวลาเวลาจับผ้านี่พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อฟางนี่มองมองที่เฮาสิมัดนี่เฮาก็ค่อยไล่ไป ส่วนนี้มันอยู่ครึ่งกลางคือกันมันจะมีอีกผ้าดำ ผ้าดำจะอยู่ข้างล่าง ผ้าขาวจะอยู่ข้างบน
รักเป็นเวรเป็นกรรมอย่างเที่ยวดังมาตั้งอกตายดูว่าดาว
มันบ่ลอยแล้ว
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งน้อง
โอเคเดี๋ยวจะ ตอนที่สาม ผ้าดำ
บ่มีดอกหนึ่งสองสามมีแต่ one two three ตัว
ตอนที่สามก็เฮ็ดคือเก่าเอาผ้าดำนี่อยู่อยู่ใต้ใต้ใต้ท้องผ้าขาวเอาก็เฮ็ดคือเก่าแหละพี่น้อง มัดคือเก่า ปึ๊บโอเค ล่างนี่คืออยู่ข้างหน้าคือยกไปข้างหลังนี่
ล่างใส่ไว้เห็นหยัง ล่างใส่ไว้เพื่อให้คนถาม
นั่นละ
แต่คนถามก็สิบอกว่ากันพาเพื่อน
คอมเมนต์มาเลยพี่น้อง
ว่าเข้ามือ
สนใจ ติดต่องานสอบถามได้คอมเมนต์มาเลย ปึ๊บโอเค ผ้าดำจะอยู่ใต้ผ้าขาวด้วยพี่น้องเบิ่งดีๆนะ
ง่าย
ผ้ากับพลิกไปนี่ปึ๊บ
ปุ๊บ ได้ปั๊บ
นี่ก็คือเก่าที่คือเก่าก็จับคือเก่าเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม
ไม่หรอก
ปึ๊บนี่ใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่ใช่เมมเก่านะต้องดูเมมด้วย
ปึ๊บ ผู้ใดสนใจก็ทักทายมาคอมเมนต์มาพี่น้อง ฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนเด้อ คอยบาคมลาเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป นี่คือเก่าไว้คือเก่าแหละ
ดึงให้ ไล่ขากัน ขาออกกันจะคอยดูให้
ปึ๊บ มัดไว้คือเก่านี่
เอากันบางเทื่อมันตกที่หมองเดียวมันหนักมันอาจจะเอาอะไรไล่ขาออกกัน
แต่ว่ามันเฮ็ดง่ายอยู่ บางคนก็ยากเฮ็ดยากเพื่อจะเป็น อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตาม ปึ๊บ โอเค
อ่ะ วิธีการเอาผ้าขามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราต้องเก็บผ้าสีขาว ให้อยู่ในผ้าดำ วิธีการก็ไม่ยากครับ เวลาเอาผ้าขามต้องเก็บให้มิดชิดเวลาแขกเพิ่นขึ้นว่างดอกไม้จันทน์หรือ ประธานขึ้นว่างผ้าไตร เพิ่นยังคอยสิบ่ได้เตะหรือของ อุ้ยหรือของว่าซั่น นี่นะครับ วิธีการห่อพันนะครับ เว้นระยะห่างจาก พองามล่ะ ถ้าพัน ยาวเกินไปมันอาจสิ บ่งาม พันไปเรื่อยๆครับ เก็บเสือกครับแล้วก็ต่อฟางไปอีก ที่การเก็บครับ